เด่นทุกหลักสูตรที่สองนะ บางคนอาจจะไม่ชอบสูตรที่หนึ่ง หันเอาสูตรที่สองไปเลย อย่าโอเอลังเล สามกับศูนย์ออกหกเก้าศูนย์ งวดที่สองเก้ากับหก ออกห้าเก้าสามมาเก้า งวดที่สามห้ากับสองออกห้าศูนย์สี่ มาห้า งวดที่สี่หกกับสาม ออกห้าศูนย์สาม มาสามนะ งวดที่ห้าสามกับศูนย์ ออกสามสามหก มาสาม งวดที่หกสี่กับหนึ่งออกศูนย์สี่หนึ่ง มาสองตัว งวดที่เจ็ดหกกับสาม ออกแปดหกเจ็ด มาหก งวดที่แปดเก้ากับหก ออกหกศูนย์หก มาหกนะ งวดที่เก้าห้ากับสองออกหกหกสอง ได้สอง งวดที่สิบ เก้ากับหกออกหกหกห้า ได้หก คงจะชอบสูตรนี้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ สิบเอ็ด สองกับเก้าออกเก้าหกสองมาสองตัว สิบสอง สี่กับหนึ่งออกศูนย์สี่สี่ สิบสาม หนึ่งกับแปดออกสองสองหนึ่ง สูตรไหนเข้าก็ตามได้นะครับ เดี๋ยวจะลงต่อเนื่องให้ ออกแปดสี่สามมาสาม วันที่สิบห้า แปดกับห้า ออกแปดหกสาม มาแปด สิบหก สองกับเก้าออกสองศูนย์เก้า มาสองตัวอีกแล้ว วันที่สิบเจ็ด เจ็ดกับสี่ ออกเจ็ดเจ็ดเก้ามาเจ็ด สิบแปด เจ็ดกับสี่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์มาเจ็ดนะ สิบเก้า หกกับสามออกสามเจ็ดเจ็ด มาสาม ยี่สิบแปดกับห้าออกแปดเก้าสี่ เลือกดีๆนะครับเอาตัวที่ชอบนะ จะได้ถูกโฉลก งวดที่ยี่สิบเอ็ด สองกับเก้าอ่า คงถูกใจแล้ว เมื่อกี้เห็นมีคนบอกว่าสูตรที่หนึ่งไม่ชอบ แต่เพื่อนเอาไปเรียบร้อยแล้ว ชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือสูตรที่สองยังมีสูตรที่สามอีก เออเลือกได้ครับเดี๋ยวจะมีมาฝาก เดี๋ยวมาครบ ร้อยสิบหน่วย ห้าตัว เลือกเอาห้าตัวหรือเอากี่ตัวดีครับ โอเค กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์เลย